สวัสดีชาว YouTube และใช่กูอยู่ในห้องกูนะ ตอนนี้กำลังดู YouTube พร้อมกับรอ render คลิป โอ้โห คือรอมันเป็นชั่วโมงเลยนะ เป็นคลิปผี part ที่สอง ใครดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมไปดูคลิปผีนี้ด้วยนะ แล้วก็จะมาโชว์บรรยากาศห้องนะ <laughs> ดูไอ้เหี้ยนี่สิ มาดูกันว่ามันทำอะไรอยู่ ตัวนี้นะครับมันมีชื่อว่าจอร์จนะ มันอายุเป็นสิบปีแล้วนะ หมาแก่นะ ซึ่งขี้เกียจมาก มันขี้เกียจมาก มันก็ตัวใหญ่มากด้วย ไหนโชว์กล้องหน่อย อย่าหันตูดโชว์กล้องดิ มาเนี่ย มานี่มา ไม่ต้องห่วงว่ามันจะกัดนะครับ มันไม่กัดนะ มันขู่อย่างเดียวนะ นี่ไอ้จอร์จไอ้จอร์จ นะครับ ชีวิตมันก็วันๆเอาแต่นอนนะครับ นี่จริงๆแล้วมันมองไม่เห็นนะครับ มันมองไม่เห็นแล้วนะ เพราะว่ามันแก่แล้วนะครับ หมาที่แก่แล้วส่วนมากจะเป็นต้อกันนะครับ โอ้โห โอ้โห ไอ้สัตว์ <laughs> เกานิดเกาหน่อยมึงนอนเลยเหรอหืมหืมนี่พุงพุงมันใหญ่มากนะมันอ้วนนะ อ้วนเหมือนเจ้าของเลยสัตว์นี่จริงไหม นี่ตูด นี่พุง <laughs> จอนนะ จนอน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 นี่มันผ่าตัดมานะ เนื่องจากตอนตอนแรกมันขี้เป็นเลือดนะ เราก็เลยเอามันไปผ่าตัด เซนเซอร์เนี่ย เซนเซอร์เซนเซอร์กระเจียว <laughs> แล้วเอามันไปผ่าตัดนะ เพราะว่ามันขี้เป็นเลือดนะ แล้วเราก็สงสัยมากว่ามันเป็นอะไร พอไปวินิจฉัยก็ประมาณว่า ข้างในท้องมันมีนิ่วเว้ย คือนิ่วใหญ่เท่ากำปั้นอ่ะ มันไม่ไม่ใช่ว่าก้อนใหญ่เท่ากำปั้นนะ ถ้าก้อนใหญ่เท่ากำปั้นชี่นี่ตายแล้ว <laughs> มันเป็นก้อนเล็กๆอ่ะ เยอะๆมากเลย ซึ่งนิ่วนี้หมอเขาบอกว่ามันเกิดจากที่หมากินกระดูกนะครับ ใครที่เลี้ยงหมานะ อย่าให้มันแดกกระดูกนะ ใครที่คิดว่าหมากินกระดูก โยนกระดูกให้หมานะ ชิ้นนี้เกือบตายเพราะกระดูกนะครับ นี่ หลังจากที่รักษามาก็ <laughs> เหมือน <laughs> ก็คือตอนที่มันป่วยมันไม่กินอะไรเลยเว้ยเป็นอาทิตย์อ่ะ คือมันไม่กินเลยนะ มันกินน้อย กินต่อเมื่อเราบังคับให้มันกินอ่ะ พอมันหายปุ๊บแม่งก็กิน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  คือกินเยอะมาก กินจนแบบท้องแม่งโต นะ ตอนที่ยังป่วยอยู่ท้องไม่ขนาดนี้เนี่ย พอหายป่วยอ้วนเลย พองเลย พองเลยใช่ไหมอ้วนมากเลยใช่ไหม โอเคเราปล่อยให้มันนอนนี่มาแล้วก็ นี่มาอยู่กับเตียงเราอยู่กับ อันนี้คอมผมนะครับ มีน้ำส้มด้วยน้ำส้มดินโดนะครับอร่อยมาก ไม่ได้โฆษค่า ไม่ได้ค่าโฆษณานะแต่อร่อยมากแล้วก็นี่ไมค์ ไมค์ตัวนี้หมื่นหกนะครับ แล้วก็คอมคอมกากๆนะเป็นคอมที่ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมซื้อมาในราคาสามหมื่นนะครับตอนนี้ราคาตกไม่ถึงหมื่นนะครับโอ้โห สุดยอดเลยนะครับแพงอย่างเดียวคือการ์ดจอนะครับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับก็เป็นตัวเดียวที่แพงสุดนะครับแต่ ไอ้เหี้ยหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti มันจะแพงได้สักแค่ไหนกันเชียวครับแล้วก็นี่เตียงครับเป็นเตียงที่ ต้องเรียกว่าใครดูฟุตบอลนี่ต่อยต่อยกูตายแน่นอนนะครับดู นี่คืออะไร เรียกว่าภูนะครับหง <laughs> อยู่เตียงเดียวกับ <laughs> นี่ครับแมนเชสเตอร์นะครับก็คือแบบ กูเป็นคนไม่ดูบอลไงประเด็นอะเออ แล้วพวกหมอนพวกเนี้ยไอ้ไอ้พวกปลอกหมอนเนี่ยแม่กูก็ซื้อมาให้นะครับที่นอนก็เป็นแมนเชสเตอร์เนี่ย หมอนข้างก็เป็นแมนเชสเตอร์แล้วก็ อันนี้ลิเวอร์พูล <laughs> คือแบบ ถ้าเกิดใครอยู่วงการบอลหรือว่าดูบ่อยๆนะครับสองตัวนี้จะแบบตีกันมากเลยเว้ย นะครับทั้งคนเชียร์แล้วก็นักฟุตบอลจะตีกันมากเลยสองสองอันนี้ก็เรียกว่าคู่ปรับตลอดกาล แต่เมื่อมาอยู่บนเตียงกูแล้วนะครับมึงมีหน้าที่ให้กูนอนทับไอ้สัส นะครับไม่เกี่ยวกับผมชอบทีมไหนเลยนะครับกูไม่ดูบอลนะครับ อุ้ย ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนไปแล้ว
สำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรหรอกกูว่างนะครับ ตอนนี้ไม่มีคลิปจะลงเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เล่นเกมอะไรหรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไร เสนอกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกัน บ๊ายบาย จุ๊บๆ